สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลิศอยู่ที่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติโรงเรียนโอเดียนนะคะหรือว่าเยาวราช1ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของถนนเยาวราชนะคะเทศกาลกินเจเริ่มแล้วค่ะวันนี้ 25 กันยายน พ.ศ. 2565 นะคะ เวลาที่ลิศ ยืนอยู่ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่าๆค่ะบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาก งานเทศกาลกินเจเนี่ยจะเปิดตอนช่วงเย็นนะคะแต่ตอนนี้ของตั้งแล้วนะคะลิศจะพาเดินก่อนนิดนึงเพราะว่าช่วงเย็นลิศไม่แน่ใจเลยนะคะว่าฝนจะตกไหมเมื่อปีที่แล้วฝนตกหนักมากเลยนะคะ เราข้ามค่ะถนนตีมิตรนะคะ เยาวราช3ค่ะ ตรงนี้ด้านหลังวัดไตรมิตรนะคะ เราจะผ่านศาลเจ้าแม่กวนอิมนะคะมูลนิธิเทียนฟ้าค่ะ เพื่อนๆถ้ากล้องเขาหันไปไม่ได้ทิศได้ทางลิศขอโทษด้วยนะคะช่วงจังหวะที่ลิศข้ามถนนลิศจะไม่ค่อยได้มองกล้องค่ะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เตือนลิศมากๆเลยนะคะให้ลิศระวังเรื่องการข้ามถนน เพราะว่าเราถ่ายคลิปอยู่เนี่ยถ้าตามองกล้องแล้วจะอันตรายนะคะ รถเมล์สาย1ผ่านอยู่ค่ะตอนนี้ ไม่แน่ใจตอนเย็นจะปิดไหมนะคะอ๋อลิศว่าไม่ปิดค่ะเพราะว่าเขาจะกันทางให้เดินนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ จุดที่เราจะมา ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวลิศบอกก่อนว่าคลิปก่อนหน้านี้ลิศเข้าไปเดินตรงตลาดน้อยมาค่ะก็คือจุดเริ่มทางนี้นะคะลิศเดินเข้าไปทางเจริญกรุงค่ะไปเที่ยวตลาดน้อยมามีคลิปนะคะตลาดน้อยอยากให้เพื่อนๆติดตามรับชมนะคะเป็นคลิปที่อิ่มอกอิ่มใจมากอ่ะเดินเข้าไปแล้วมีความสุขมากไปตลาดน้อยกี่ทีก็มีความสุขค่ะ ถนนยังไม่ปิดนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเดินด้านในนิดนึง มีทางนี่ เดินได้อยากให้เห็นนะคะตั้งแต่ร้านแรกเลย ก๋วยเตี๋ยวค่ะ เจหมดนะคะโหหมูแดง ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยต้มยำเจ สวัสดีค่ะข้าวหมูแดงเจนะคะ โรงพยาบาลสมิติเวชนะคะ ลิศมาเดินตั้งแต่ตอนประมาณ9 โมงค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เที่ยงแล้วนะคะ ยังหลงอยู่แถวตลาดน้อยเยาวราชอยู่เลยค่ะ ป้าติ๋วนะคะ น้ำพริกเจ ดูนะคะว่ามีร้านไหนมาออกงานที่นี่บ้างนะคะ สองฝั่งค่ะเพื่อนๆ ฝั่งนู้นจะเป็นบูธเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ
เป็นในกระแสใน TikTok ไง
วันนี้วันแรกไม่อยากให้ฝนตกนะคะ อยากให้แบบคนออกมาเที่ยวกันเยอะๆ เดี๋ยวจะพยายามตัดคลิปนะคะ ให้เร็วที่สุด อยากให้เห็นบรรยากาศแบบเรียวๆ แต่ว่าลิศก็ไม่อยากไลฟ์สดนะคะ ข้าวหลามค่ะ แม่ละมุน เจหมดเลยนะคะ ในร้านขนมค่ะ ตุ๊บตับเจ้าเก่านะคะ เนี่ยตุ๊บตับเขาจะมีสองฝั่งค่ะ ตรงหน้ามูลนิธิเทียนฟ้านะคะ ก็เนี่ย มีสวิงนะคะ มีไม้ยาวๆรับตังกันเลยทีเดียว ขนมมีหลายอย่างค่ะ ร้านขนมง่วนฮะเซ้งนะคะ ก็ราคา 15 บาท 10 บาท ร้านเดียวกับตลาดน้อยไหมเนี่ย ถนนจันทร์พระพาชัยนะคะ ที่ตลาดน้อยก็มี ของกินเยอะเลยนะคะ ปีนี้
เดี๋ยวเดินย้อนไปหน่อยนะ
ก็แวะเข้าไปขอพร เจ้าแม่กวนอิมนะคะ เจ้าแม่กวนอิม เกือบ1,000 ปีแล้วนะคะ เจ้าแม่กวนอิมที่นี่ ก็เป็นที่ที่ลิศมาฝังเข็มนะคะ คุณหมอที่นี่ใจดีนะคะเพื่อนๆคุณหมอที่รักษาฝังเข็มลิศก็มีอยู่ 2-3 คนนะคะ เก่งทั้ง 2-3 คนเลย ก็จะมีคุณหมอปุ๊กนะคะ ที่ ฝังเข็มลิศบ่อยๆ นี่เขาเริ่มทำตุ๊บตับนะคะ ถ้าท่านไหนอยากเห็นเจ้าแม่กวนอิมที่เทียนฟ้าลิศเคยมีคลิปเข้าไปถ่ายอยู่นะคะ ลองเข้าไปดูจากช่องลิศได้ เดี๋ยวตอนเขาทุบกันเนี่ยจะกระเด็นมากเลย ตุ๊บตุ๊บตุ๊บตับ ที่ตลาดน้อยก็มีอยู่นะคะ ด้านในโรงเจโจซือกง แล้วก็ข้างนอกนะคะ เป็นเจ้าเก่าแก่ที่คิวยาวๆนะคะ เจ้าเดียวกันค่ะกับที่นี่นะคะ เหล่าแปะ ก็ตรงนู้นนะคะ รู้สึกจะหมด ออกมาด้านนอกได้นะคะ ทำกันใหม่ๆเลยค่ะ เราจะได้กินกรอบๆหอมๆนะคะ แต่เขาก็จะเอามาม้วนนะคะ กับถั่วป่นตรงนี้ค่ะ เป็นไส้ข้างในแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆนะคะ ไปต่อกันเนาะ ประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ คนเดินแล้วนะ ถ้าเย็นนี่ริดว่าแน่น รู้สึกว่าจะไม่ได้ปิดถนนนะคะ จะเป็นทางเดินแบบนี้ นี่มีรั้วแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หอมจัง อันนี้เป็นพวกเต้าหู้ทอดเผือกทอดนะคะ ให้ดูฝั่งตรงข้ามนิดนึงค่ะ นี่เป็นผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ต่างๆนะคะ ก็มาร่วมออกงานนะคะ จะได้ซื้อของที่แบบว่ามีโปรโมชั่นอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมานำเสนอ
ค่าถ่ายรูป
เมื่อกี้ตรงที่ตลาดน้อยนะคะ ฝนลงเม็ด แต่ว่าออกมาตรงเยาวราชนี่ไม่ตกแล้วนะคะ เดินสบายเลยแดดไม่ร้อน แต่อบอ้าว <laughs> อบอ้าวเพราะว่ารีบเดินมาตั้งแต่ตลาดน้อยแล้วนะคะ เชิญค่ะ เกี๊ยวทอดตลาดน้อยค่ะ ก็มีที่นั่งทานได้นะคะด้านใน เราก็จะเดินตรงไปเรื่อยๆนะคะจนถึงเยาวราชนะคะ
ยำไหมคะนั่งทานได้นะคะ
ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่อง โหไม่อยากคิดเลยนะคะถ้าคนแน่นๆนี่เดินคงจะแบบว่าเบียดกันมากนะคะ มาตอนนี้ก็โอเคค่ะดีนะ คนไม่เบียดหรือว่าถ้าเป็นวันธรรมดานะคะช่วงวันทำงานนี่ช่วงกลางวันก็น่าจะเดินสบายๆอยู่นะคะ
นึกว่าจะเดินฝั่งนู้นค่ะอีกรอบ
ไม่ได้เจอเจงิมนะคะครัวจิตตนันก๋วยเตี๋ยวหลอดเจงิมเจ้าเก่านะคะต้นตำรับ ร้านเจ๊ก็จะมี พวก วันนี้มีเต้าหู้ค่ะ นี่ ร้านใหญ่นะคะมีเต้าหู้มีเกี๊ยว กวงเชียงนะคะ โหกวงเชียงน่ากินมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เจ๊งิมเจ๊งิมวันนี้ร้านใหญ่มากเลยนะคะ ร้านใหญ่มากเลย สวัสดี
กำลังจะบอก
ใช่หนูเห็นเด็กน้อยนี้ตั้งแต่แรกละ
ขายลูกชุบกันหนูสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีแล้ว ค่ะ
เอาอะไรไปทาน
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูเดินอีกไกลเลย
ไม่เดี๋ยวนี้มันมีไทเท้า
แม่อลิชอบกินมากเลยนะคะกวงเชียงเนี่ย
แล้วก็มีเผือกมีไชเท้า
เดี๋ยวนะคะเบอร์โทรนะคะ 0890311888 นะคะเผื่อท่านไหนสวัสดีค่ะ
เบอร์นี้ก็ได้เบอร์นี้
เบอร์นี้นะคะ 0929622924 นะคะเผื่อสั่ง ก๋วยเตี๋ยวหลอดหรือว่าอาหารเจที่นี่นะคะ10 วัน
ที่นี่ไม่ได้ขายเจไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวหลอดที่นี่จะขายแค่นี้ ค่ะ จะมีลูกชุบนะคะกวงเจียงเผือกกวงเจียงไชเท้านะคะ แบบนึ่งแบบทอดนะคะเผือกขยุ่มไชเท้า
เผือกขยุ่ม
ใช่ค่ะไชเท้าขยุ่มนะคะ อันนี้เกี๊ยวเห็ดพริกไทยดำนี่ตัวต้นตำรับเลยของเรา
เกี๊ยวเห็ดพริกไทยดำนะคะ
ใช่ค่ะ เกี๊ยวไส้เห็ดพริกไทยดำนะคะ แล้วก็จะมีแบบเป็นทอดอย่างนี้นะคะ
กวงเชียงน่ากินมากเลยอ่ะ
เป็นก วงเจียง
กวงเจียงลิต้องออกสำเนียงให้ถูกนะกวงเจียง
ค่ะ กวงเจียงจอจานใช่ค่ะกวงเจียงนะคะแล้วก็มีนี่เต้านี่อันนี้ก็อร่อยค่ะเต้าหู้โพธารามนะคะ
<laughs> เดี๋ยวนะลิจะพูดว่ากวางเจียงกวงเจียง เต้าหู้โพธาราม
ค่ะ แล้วก็จะเป็นจ้อปูแล้วก็เกี๊ยวซ่าไส้เจนะคะปอเปี๊ยะไส้วุ้นเส้นล้วนนะคะ แล้วก็โปรตีนเกษตรที่ผัดเองเลยทำเอง
นี่ทำเองร้านใหญ่ๆเลยนะคะเดินมานิดเดียวค่ะจากวงเวียนโอเดียนนะคะ
ใหม่ทุกวันใช่ ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ไว้ก่อน ก๋วยจั๊บนะคะอันนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ โอ้ก๋วยเตี๋ยวหลอดหลายร้านนะคะอ๋อเจ๊งิมเขาไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะครั้งนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดหลายร้านมาก นี่พวกเห็ดนะคะเห็ดเจ ขาเห็ด เข้าถึงน้ำลำไยค่ะ ชาวต่างชาตินั่งทานกัน
จดเสียครับ
น้ำนมข้าวโพดนะคะ
น้ำนมข้าวโพดแท้วีฟาร์มครับมีขายอยู่ในเซเว่นนะครับราคาแนะนำวันนี้เหลือ10 บาทเองนะครับ ครับเป็นน้ำนมข้าวโพดแท้จากไร่ข้าวโพดกาญจนบุรี
ขวดหนึ่งค่ะ
น้ำนมข้าวโพดแท้ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ทอน4 บาท น้ำนมข้าวโพดแท้วีฟาร์มครับผม
อุ้ยเจ๊ อย่าตามหนูมาหนูยืนอีกนาน
น้ำนมข้าวโพดแท้ๆครับ
อันนี้จะให้ชิมฝีมือปีหนึ่งทำครั้งเดียว
น้ำนมข้าวโพดแท้
อันนี้ไปฝากหมาม้า
ขอบคุณมากครับ
ค่ะเจ๊
อันนี้ไปฝากหมาม้า
ขอบคุณมากนะคะ
และ อันนี้เกี๊
น้ำนมข้าวโพดแท้ๆ
ยวเห็ดพริกไทยดำสูตรของหนูเองต้นตำรับเจ้าแรกในที่นี่เลยนะ
เจ๊งิ้มขอบคุณมากเลยค่ะอุตส่าห์ตามมาเดี๋ยวที่ร้านไม่มีคนขายขอบคุณนะคะ
ไม่มีวันนี้มีคนช่วยเยอะ
อันนี้เป็น
อันนี้ถ้ายังไม่กินเก็บเข้าฟิตได้เป็นเดือนเลย อันนี้เป็นใช้เถากล้วย
ใช้
ไอ้กวงเจียงอันนี้เป็นกวงเจียง
เท้ากล้วย กวงเจียง
เจียงแล้วอันนี้เป็นใช้เถากล้วย
ใช้เท้ากล้วยเก็บได้เป็นเดือนนะคะ
ค่ะอันนี้เราทำเองหมดทุกอย่างเลย คุณลิ้นลองชิมดูไม่ต้อง
เอา เราต้องเอามาทอดหรือเปล่าคะอย่างเงี้ย
อันนี้จะทอดก็ได้หรือว่าจะนึ่งกินร้อนๆก็ได้แต่ถ้าทอดก็อร่อย
อ๋อ ค่ะ
ถ้าทำเป็นกองไอ้ใช้เถากล้วยอ่ะ
อา
ก็อร่อย
ค่ะเอาไปนึ่งหรือจะเอาไปทอดก็ได้นะคะโอ้โฮเจ๊ขอบคุณมากอุตส่าห์มาให้ขอบคุณนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
คุณลิ้นลองชิม ใช่ค่ะอันนี้ทำลองดู ทุกอย่างเราทำเองปีหนึ่งครั้งต้องโชว์ฝีมือ
โชว์ฝีมือปีละครั้งร้านนี้สุดยอดขอบคุณมากค่ะ
จ้า ดีค่ะ
ขอบคุณครับ น้ำนมข้าวโพดแท้วีฟาร์มครับ
น้ำนมข้าวโพดนะคะร้านนี้
ครับ น้ำนมข้าวโพดแท้ครับสดใหม่จากไร่ข้าวโพดที่กาญจนบุรีครับผม
ค่ะ
ครับ
มีขายในเซเว่นด้วย
อันนี้เราไม่ได้ใส่สารกันบูดนะครับมีจำหน่ายอยู่ในเซเว่นทุกสาขาครับ
ชื่อ V Farm นะคะ
ใช่ครับวันนี้เรามาแนะนำในราคาพิเศษจาก20เหลือ16
โอเค
บาท
ขอบคุณมากนะคะ
นะครับดีกับสุขภาพครับขอบคุณครับผม
ค่ะ
น้ำนมข้าวโพดแท้ๆวีฟาร์มครับจะหมดแล้วครับเชิญเลยครับ
อันนี้หมี่ผัดนะคะ ร้านอิ่มดีค่ะหมี่กระเฉด <laughs> หนีไม่พ้นเจ๊งิ้มนะคะเจ๊งิ้มเอาขนมมาให้กวงเจียงนะคะแล้วก็ พวกอะไรนะ เกี๊ยวทอดนะคะ
น้ำนมข้าวโพดแท้นะครับ วันนี้เรามาเปิดตัว
เนี่ยร้านขายดีนะคะร้าน ขายดีทุกร้านค่ะช่วงเทศกาลนะคะปีละครั้งปีละครั้งนี้พ่อค้าแม่ค้าตั้งใจโชว์ฝีมือเต็มที่นะคะแล้วก็ ห่างหายไป2ปีแล้วด้วยที่โควิดนะคะ หลายท่านก็คิดถึงนะคะบรรยากาศแบบนี้
น้ำนม
หอมมากนะคะผัดหมี่ฮ่องกง
อ๋อทำงานเหรอ
ข้าวหลาม
เชิญค่ะพี่กระหลามหลงมนค่ะ เจ้าเก่าพี่เจ้าเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แวะก่อนได้ถามได้นะคะ
ชุติมานะคะ เจ๊อ้วนเยาวราชค่ะ ยำเกียมฉ่ายเจ๊แดง ขายกันแล้วค่ะตั้งแต่ตอนเที่ยงนะคะ เกี๊ยวซ่าตลาดพลูค่ะ ขนมปังเนยนะคะเนยนิ่ม ข้าวห่อใบบัวค่ะ เจ้าเก่าพระรามสี่นะคะ
น้ำตาลสดไหมคะลอยแก้วไหมคะรับแบบไหนดีคะลูกสแกนคนละครึ่งได้นะ
เท้งโซโซนะคะใช้เท้าทอดเผือกทอดปอเปี๊ยะทอด อาม่าค่ะ โอกาสจะได้เห็นต้นตำรับมานั่งอยู่ในสถานที่แบบนี้นะคะ บ้านขนมรัตติยาค่ะตลาดสามย่าน
ทานเลยไหมครับพี่แก้วนะครับ
จุ๋ยกล้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะนี่จุ๋ยกล้วยนะคะ
เพิ่งจะเห็นตัวจริง
สวัสดีค่ะ จุ๋ยกล้วยตลาดน้อยค่ะร้านนี้
ตรงตลาดกิติก็ไปขายนะแต่ว่าไปไม่เจอคุณลิศวันที่คุณลิศไปไลฟ์
ตลาดที่ไหนนะคะ แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะนี่
ขอบคุณมากค่ะ
ต้นตำรับเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณลิศ
เบอร์โทรค่ะเพื่อนๆร้านนี้รับออกงานนอกสถานที่นะคะ 0814918163 0886413723 นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ออกงานนอกสถานที่ค่ะ แล้วก็
ร้านคุณส้มจุ๋ยกล้วย
มี เดลิเวอรี่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เรียกมาซื้อเองได้นะคะ
ค่ะก็จะมีจุดที่กัดอยู่ก็คลองถมโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์แล้วก็กิติ
ไปตามตลาดด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ อภิชาติโรงเรียนใหญ่ค่ะ
เยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะมีลูกชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นกุยช่ายนะคะ ขนมในตำนานคนจีนแต้จิ๋วค่ะ ขนมเปี๊ยะไส้ธัญพืชนะคะเซาปิ่ง เนี่ยขนมพวกนี้เราจะได้เจอ นานๆเจอทีนะคะ หาทานยาก แล้วก็ช่วงเทศกาลกินเจก็จะเป็นแบบต้นตำรับนะคะ อร่อย อันนี้ฟองเต้าหู้ทอดนะคะ กินอร่อยนะ กินกับน้ำพริกหนุ่มเหมือนแคบหมูเลยอะค่ะ นายก๊อฟโกเกียวนะคะ เป็นร้านปลาต้องโกค่ะ ต้องโกเจนะคะ น้ำอ้อยสดค่ะ ถนนไม่ได้ปิดนะคะ ก็เดินอยู่ใน แนวกั้น ขนมตาล ดูหน้าน้อง รวมมิตร ละช่องนะคะ สิงคโปร์รวมมิตร กระเพาะปลาค่ะ เพาะปลาผัดหมี่ซั่วนะคะ เอายังไม่เสร็จ หันไปหาแล้วยังไม่เสร็จนะคะ เห็ดสวรรค์ขาเห็ดนะคะ
นี้หวานครับ อันนี้เค็มครับ นี่จะเป็นเค็ม
ขนมหวานโคตาโก้ค่ะคลองลัดมะยมนะคะ ชิ้นละ15 บาทค่ะ ทับทิมไทยค่ะทับทิมไทยก็อร่อยนะคะร้านนี้ กะทิเขาอร่อยค่ะ ไข่จ้อปูทองกำลังแต่งร้านอยู่ แล้วก็อันนี้เขียวหวานไก่เจค่ะ เขียวหวานลูกชิ้นเจก็มีแล้วก็ทอดมันเจนะคะ ออกมาตรงแยกเฉลิมบุรีแล้วนะคะก็ประมาณนี้นะคะ น้ำอ้อยค่ะ เดินต่อไปก็จะเป็นเยาวราชตรงที่เป็นห้างทองเยอะๆนะ ฝนตกพอดีเลยค่ะเพื่อนๆแยกเฉลิมบุรีนะคะตรงนี้ ก็ของกินหลายอย่างน่ากินนะคะตรงนี้คือวัดสัมพันธวงศารามวรวิหารวัดเกาะค่ะเดี๋ยวรีบปิดคลิปตรงนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มีเวลานะคะสามารถมาได้นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ